ก็เคยเจอแต่ว่าแบบว่าเป็นคนพิการจะแต่งตัวแต่งหน้าไปทำไม เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งอะคือเรา treat ตัวเองว่าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็เลยตอบไปว่า เราว่าไม่ว่าจะเป็นใครอะก็แต่งหน้าแต่งตัวได้เหมือนกันแหละ หรือว่ามันก็จะมีบางเคสคือเราเป็นคนชอบแต่งตัวแบบ ถ้าพูดง่ายๆคือเราเป็นคนชอบแต่งตัวโป๊มาก หมายถึงว่าแบบมันต้องเปิดหน้าเปิดหลังขาสั้นอะไรเงี้ย คือจะเป็นคนชอบแต่งตัวอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเคยมีคนบอกว่า เนี่ยแต่งตัวโป๊แบบเนี้ยระวังนะอันตรายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรามองว่าความอันตรายหรือไม่อันตรายอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า แต่มันอยู่ที่คนมองมาแล้ว treat สิ่งเนี้ยยังไงใช่ไหม มันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนพิการแล้วเราไม่สามารถจะแต่งตัวได้ คือเราจะต้องใส่เสื้อยืดกางเกงขายาวตลอดเวลา หรือต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเพื่อแบบปิดบัง เพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัยเหรอ ซึ่งเราว่าอันเนี้ยมันเป็น factor ภายนอกมากกว่าที่เป็นตัวตัดสินอะเออว่าอะไรคือความปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะถ้าเรารู้สึกว่าเราเคารพกันและกันมากพออะ เราก็จะไม่มองว่าการแต่งตัวโป๊มันคือ เราจะไปโดนอะไรที่มันอันตรายอะเราว่าผู้หญิงทุกคนอยากสวย ต่อให้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เดินได้ปกติ หรือว่าจะมีphysical แบบไหน จะเป็นคนตาบอด เป็นคนพิการใช้รถเข็นหรืออะไรเงี้ยอย่างนี้ทุกคนก็ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว ใครๆก็อยากให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ แล้วก็รู้สึกเป็นตัวเองได้ในแบบที่เราสามารถเป็นได้